วิ่งแล้วนี่นี่
ครับครับ
เอาให้เห็นหน้าผมเด้อ
ครับผม
ให้เห็นท่านผู้
ครับผม
ท่านผู้ชมที่เคารพ ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมมาที่หอนางอุสา หอนี่เนี่ยผมอาศัยให้พี่ทองเป็นคนเจ้าหน้าที่ถ่ายให้ขอบคุณพี่ทอง ข้างบนนั้นน่ะมันเป็นก้อนหินที่เอามาเรียงใส่ คือจากหินธรรมชาติแล้วก็ทำเป็น เรียงเรียงฝีมือมนุษย์นะ นั้น เพื่อนบอกว่าเอานางอุสานะ มา ซ่อนไว้อยู่ตรงนี้ เพื่อบอกให้ผู้บ่าวมาตามจีบเพื่อนว่า แต่ว่าเป็นการห่วงลูกสาวนะนะแต่ว่าเรื่องนี้นะมันมานิทาน จากของ เอ่อ วรรณกรรมที่ แปลงมาจากทางภาคกลาง รายละเอียดให้ไปดูของ YouTube ของท่านอาจารย์สุจิตวงศ์เทศผมดูแล้วก็มานี่แหละ แล้วก็ หินลักษณะนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภอนาแกเขาเรียกว่า หินหัวลิงหล่อน หินเสาบักเซียงเมียง เสาบักเซียงเมียงมีสองอันหัวลิงหล่อนมีอันหนึง แล้วก็อยู่ที่ นาตาอูด ติดกันอันนี้ก็สูงแบบนี้แล้วมีโพรงสำหรับเก็บอาหารของคนโบราณ แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่ง เป็นลักษณะของ เพิงหินชี้ไปเหมือนจระเข้ ลักษณะหินก็ เหมือนกับแบบนี้เลยนี่ท่านผู้ชม ลักษณะหินกับ สงสัยอันนี้ก็รุ่นสองร้อยห้าสิบล้านปีนั่นแหละ อยู่สกลนครก็อยู่ที่ภูผาขามฮะเด็กอุทยานลานหินงามทางขึ้นสำนักสงฆ์ภูผาขาม ลักษณะก็ไม่เหมือนโดยตรงหรอกแต่ว่ามันใกล้เคียงกัน ผมบอกเพื่อสื่อให้รู้ว่า ขนาดก้อนหินที่มีรูปทรงแปลกๆจินตนาการก็ยังสามารถขึ้นเป็น อุทยาน ของมรดกโลกได้ ภูพานสกลนคร ก็ควรจะมีเหมือนกัน ส่วนการขึ้นเป็นมรดกโลกของอุทยานภูพระบาทเนี่ย ไม่ได้ง่ายเลย แต่ยังไงก็ตาม ถ้าไม่ละความพยายามตอนที่เขาทำปีแรกเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละแต่พอว่าปีที่ยี่สิบนี่ถึงได้ <laughs> สกลนครถ้าไม่เริ่มวันนี้ท่านจะเสียใจ ในฐานะที่เป็นกรรมการภูเพกมรดกโลกกับเขาคนหนึ่ง ผมก็อยากจะเห็นในช่วงชีวิตผมเนี่ยอาจจะสิบปีข้างหน้าหรือยี่สิบปีข้างหน้าแต่เราทำไปเรื่อยๆ ก็เชื่อว่า กรุงโรมไม่ได้สร้างวันเดียวต้นไม้ ก็คงไม่ได้โต วันเดียวแล้วโตบักใหญ่ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้กาลเวลาแต่อย่าละความพยายามก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกันกับอุทยานแห่งชาติภูพระบาท หอนางอุสาบารสซึ่งดังออกไปทั่วโลกแล้ว ตอนนี้นะ บอกให้รู้เพื่อเป็นกำลังใจโอเค โอเค มาพี่ทองมาถ่ายรูปกัน